ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงวันนี้ เราไม่มีศรัทธาพอ ที่จะทำงานให้สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส ไม่ใช่แล้ว การทำงาน เราต้องนึกถึงเรื่องมัชฌิมา ให้อยู่ในท่ามกลาง รู้จักยืดหยุ่นตัวเอง รู้จักความพอดีของตัวเอง คำว่าความพอดีนั่นก็คือ เอาจนกิเลสมันหลุดลอยออกไป มันไม่มาคึกคะนองกับเรา ถึงว่ามัชฌิมา
อย่าไปให้โอกาสมันมากเกินไป ถ้าเราสนับสนุนมันมากเกินไปแล้วบัดนี้มันเอาไม่อยู่ เวลามันคึกมานะมันเอาไม่อยู่ ฉะนั้นเราจะต้องบั่นทอนมัน เราจะบั่นทอนมันด้วยอะไร ด้วยความเพียร หรือเราจะบั่นทอนมันด้วยการบริกรรมภาวนา หรือโดยการเพ่ง หรือโดยการพิจารณา มันต้องมีวิธีการที่จะบั่นทอนมัน เราอย่าไปเปิดโอกาสให้มันจนมากเกินไป พอเราไปเปิดโอกาสให้มันแล้วบัดนี้ มันไม่เชื่อง แล้วมันจะไม่เชื่องกับเรา มันก็ทรยศเรา มันจะพาให้เราตกต่ำนั่น ร่างกายในบางโอกาส เราก็ต้องฝืนบ้าง ถ้าเราไม่ฝืนเลย มันก็ปล่อยตามมันตลอดอย่างนี้มันไม่ได้ อาหารก็เหมือนกัน การใช้ปัจจัยสี่ ต้องให้พอประมาณ อาหารมากเกินไปก็ไม่ได้ น้อยเกินไปก็ไม่ได้ ให้อยู่ในมัชฌิมา การหลับการนอนก็เหมือนกันต้องอยู่ในมัชฌิมา นอนมากมันก็ไม่ตื่น นอนมากมันก็ไม่พอหรอก เราจะนอนเจ็ดแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงก็ไม่พอ กินมากจนท้องแตกก็ไม่พอ แต่ท้องมันแตกก่อน มันมีอยู่ที่ไหนได้ข่าวอยู่ อดอาหารไปสิบห้าวัน พอวันที่สิบห้าวันที่สิบหก วันที่สิบห้าตอนบ่ายออกไปกวาดลานวัด ไปกวาดลานวัดก็เห็นขนุนลูกใหญ่ มันสุกพอดี แบกไปเลย พระเขาบอกว่าเอาแค่ครึ่งเดียวก็พอนี่ ลูกมันใหญ่ เอาหมดเลย ได้กี่ถาด ถาดกลมถาดสิบสองนิ้วถาดสิบสี่นิ้ว ได้หกถาด ใส่จนพูน ได้ห้าหกถาด เอาพอประมาณก็พอ เอาถวายพระไปหมดไปสามถาด เหลืออีกสามถาด อีกสามถาดเน้นเหมาหมดเลย หมดไปได้แค่ถาดครึ่ง คนเดียว ท้องมันระเบิดก่อน นี่ท้องผมแตกแล้ว เพราะว่าท้องแตกแล้วก็ล้มลงเลย เรียบร้อยนั่น กินให้ท้องตัวเองแตก มันก็ตาย มันไม่ได้มีอะไร ก็ดีอยู่หรอกตายอิ่มตายพี อดอาหารมาตั้งสิบห้าวัน การทำงานเราต้องนึกถึงเรื่องมัชฌิมา ให้อยู่ในท่ามกลาง รู้จักยืดหยุ่นตัวเอง รู้จักความพอดีของตัวเอง คำว่าความพอดีนั้นก็คือเอาจนกิเลสมันหลุดลอยออกไป มันไม่มาคึกคะนองกับเรา ถึงว่าเป็นมัชฌิมา มัชฌิมาในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าในสมัยก่อน กิเลสมันไม่มากกล้าต่อแย ไม่เหมือนกับมัชฌิมาในสมัยนี้ มัชฌิมาในสมัยนี้ กิเลสมันจูงจมูกไป เนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้ ที่ว่าการใช้มัชฌิมา คือการใช้มัชฌิมานั้นมันไม่เหมาะ กับอัตภาพของตัวเอง ถ้ามันเหมาะ มันก็ต้องเป็นไป ในการใช้มัชฌิมา มันเกิดจากความคิด ชอบหรือไม่ชอบ ที่ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ เราต้องเห็นภัยของวัฏฏะก่อน ถึงได้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ บัดนี้เรายินดีอยู่ในวัฏฏะ ยินดีในลาภในยศใน อะไรต่ออะไรต่างๆพวกนั้นอยู่ ก็เลยเป็นการยินดีในวัฏฏะ เราไม่เห็นภัยของวัฏฏะ มันเกิดเป็นมัชฌิมาไม่ได้ ถ้าเราไม่เห็นภัยของวัฏฏะ เราจะต้องมาดูที่ว่าความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นการทนทุกข์ทรมานที่สุดในโลก ทุกข์จนตาย มันแตกมันดับร่างกาย เพราะขันธ์อันนี้มันมีอายุ ที่เรียกว่าขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันมีอายุ มันมีอายุการใช้งาน มันถูกกำหนดมาจากสังสารวัฏ ในครั้งพุทธกาล ในสมัยที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน คนอายุไขร้อยกว่าปีร้อยยี่สิบปีเป็นหลัก แต่มาวันนี้พอสองพันห้าร้อยกว่าปีผ่านมานี่มัน หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย อายุไขของคนสัตว์โลกที่จะมาเกิด มันถูกกำหนดมาจากสังสารวัฏอันนั้น อายุไขของคนคือร้อยปีลบปีหนึ่งหลังจากพุทธปรินิพพาน บัดนี้มันสองพันห้าร้อยปี หลังจากพุทธปรินิพพานมา สองพัน ห้าร้อยนี่ก็คือยี่สิบห้าปี ร้อยลบยี่สิบห้า มันก็เหลือเจ็ดสิบห้าปี เป็นอายุไขของคนในยุคนี้ ถ้าเกินนั้นขึ้นไปก็ถือว่าเกินอายุไข อายุไขมีสามระดับ อายุไขขั้นสูงอายุไขขั้นกลาง อายุไขขั้นต่ำ อายุไขขั้นต่ำนี่คือห้าสิบห้าปีเป็นอายุไขได้แล้ว ตายในอายุไข แต่อายุไขอ่อน อายุไขกลางคือมัชฌิมาก็คือหกสิบห้าปี อายุไขเต็มก็คือเจ็ดสิบห้าปี เราเกินเจ็ดสิบห้าปีนี่ถือว่าเกินอายุไข จะเกินไปได้อีกนานเท่าไหร่ก็อีกว่าอีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นอยู่กับว่า เราทำบุญสุนทานมาแต่ชาติปางก่อน เรารักษาศีลเราภาวนามาแต่ชาติปางก่อน อายุไขของเราก็เจริญขึ้นยาวขึ้นกว่าปกติ แค่นั้น มันจะยาวไปกว่าปกติเท่าไหร่อันนั้นอีกเรื่อง ฉะนั้นมันเป็นไปตามแนวทางของสังสารวัฏ ถ้าเราคิดได้ตามแนวทางของสังสารวัฏนี้แล้วเราก็ไม่ประมาท ถึงแม้อายุไขของเราอยู่แค่ไหนก็ตาม ในปัจจุบันนี้เราต้องตื่นตัว ที่เรียกว่า มีความละอายมีความเกรงกลัว อันนี้ที่เรียกว่าธรรมมีอุปการะมาก มันให้ผลไหมล่ะมันมีอุปการะกับเราจริงไหม เราก็ต้องตื่นตัว มาตั้งใจประพฤติปฏิบัติเวลาก็มีน้อย เรื่องลาภเรื่องยศ เรื่องโภคสมบัติพัสดุ ข้าวของเงินทองอันนั้นน่ะ อย่าไปคิดว่าเราจะเอาไปแลก ไม่ให้เราตกนรกได้นะ เราจะมีแก้วแหวนเงินทองมากมายขนาดไหนก็ตาม จะมีกองสูงกว่าภูเขาก็ก็ตาม เราไปแลกไม่ได้ เราจะไป ให้สินบาทคาดสินบนกับนายนิรบาลไม่ได้ เราก็ต้องรู้อยู่แก่ใจของเราว่าไปให้สินบาทคาดสินบนกับนายนิรบาลไม่ได้ มันมีประโยชน์อะไร กับการที่มีแก้วแหวนเงินทอง ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่มีแก้วแหวนเงินทองอันนั้น เพราะแก้วแหวนเงินทองอันนั้นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสมบัติ ที่เราจะไปแลก ไปซื้อหาใน โลก ข้างหน้าได้ เราจะมีมากมายขนาดไหนก็ตามเราไปซื้อหาไม่ได้เราไปแลกเอาไม่ได้ ในเมื่อเราไปแลกไม่ได้ มันก็น่า ที่เราจะต้องตื่นตัวเอง อายุชีวิตของเรามาถึงขนาดนี้แล้ว จิตใจของเราข้ามเวทนาได้ไหม ลองเดินดู สักสองสามชั่วโมงดู เราข้ามเวทนาได้ไหมหรือลองนั่งดูสักสี่ห้าชั่วโมง ข้ามเวทนาสามชั่วโมงได้ไหมข้ามเวทนาชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ข้ามเวทนาสี่ห้าชั่วโมงได้ไหมจากการนั่ง หรือจากการเดินหรือจากการนอนก็ได้ อย่าให้มันหลับทน มันข้ามเวทนาอันนี้ได้ไหม ไม่มีอริยบทใดที่ทรมานมากกว่านอน เราเดิน สิบกว่าชั่วโมง สิบเจ็ด สิบแปดชั่วโมงยี่สิบชั่วโมง ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย เดินข้ามวันข้ามคืนนี่ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย สภาพร่างกายจิตใจ พอเหงื่อออกแล้วมันเย็นสบาย จิตก็สงบเข้าไปแล้วบ้านี่ผมเดินเนี่ยมันลอยไป แต่พอนอนนี่ลองดู ยังไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงหรอก ถ้าเราไม่ให้มันหลับ วันนี้เราไปปล่อยใจของเราให้มันหลับมันก็เลยหลับ มันจิตมันไปตกโมหะสมาธิ พอจิตตกโมหะสมาธิแล้วบัดนี้ไอเวทนามันก็เลยหายไป แต่มันไม่ได้หายไปแบบจิตสงบ มันหายไปแบบโมหะสมาธิเฉยๆมันไม่มีกำลัง ลองให้มันสงบดูสิ เราจะอยู่ในท่านอนก็ตาม ท่านั่งก็ตามท่าเดินก็ตามท่ายืนก็ตาม ถ้าจิตมันสงบมีสติสัมปชัญญะควบคุมตัวเองอยู่ มันจะมีความเบากายเบาใจ มันจะเกิดเป็นกายละหูตาจิตตละหูตา มันเคยเกิดมาไหมกับตัวของเราตั้งแต่ปฏิบัติมา ตั้งแต่เราออกมาบวช ธรรมกายละหูตามันเคยเกิดขึ้นมาไหมในตัวของเรา จิตละหูตาเคยเกิดมาไหมในตัวของเรา นี่เป็นเครื่องทดสอบว่าเราข้ามเวทนาได้หรือไม่ได้ ถ้าเราข้ามเวทนาไม่ได้ อันนี้มันเป็นเวทนาในขณะที่ธาตุขันธ์ ยังปกติอยู่นะยังไม่พิการ ธาตุขันธ์ยังไม่กำเริบจาก ความผิดปกติของธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์ยังอยู่ในปกติอยู่เรายังข้ามเวทนาไม่ได้แล้วบัด ถ้าถึงเวลาธาตุขันธ์มันจะกระเพื่อมมันจะแตกดับจริงๆเวทนานี้มันจะรุนแรงขนาดไหน ไม่รู้มากหรือไม่มากก็ขั้นแค่แตกดับ ธาตุไฟกำเริบธาตุน้ำกำเริบธาตุดินกำเริบธาตุลมกำเริบแค่แตกดับ หรือมันกำเริบพร้อมกันทุกธาตุ ตอนที่มันจะแตกจะดับบัด เดี๋ยวเราหลบเวทนาพวกนี้ได้ไหมตามแนวทางของสมถกรรมฐานก็ดี หรือตามแนวทางของวิปัสสนากรรมฐานหรือตามแนวทางของฌาน เราเข้าปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน เข้าไปถึงอากาสานา อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ เข้าไปถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ ไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธตามเจตนา เมื่อเราอยู่ตามเจตนาของเราแล้วก็ถอยตามลำดับลงมาเป็นปกติจิตธรรมดาเข้าไปใหม่ ระหว่างกลางฌานทั้งสี่บัด เราก็มาพิจารณาถึงเรื่องอายุไขพิจารณาถึงเรื่อง ของกรรม หรือทั้งกรรมทั้งอายุไข หรืออุปฆาต โลคาพยาธิปัจจุบันทันด่วน มันถึงคราวที่จะต้องแตกดับ เมื่อถึงคราวที่จะแตกดับแล้วบัดนี้เราก็กำหนดว่า เราจะเอาวันไหน ร่างกายอันนี้มันจะทนไปได้ถึงวันไหน เป็นไปตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้าไหม แนวทางพระโยคาวจรเจ้าก็คือวันเพ็ญ เดือนไหนก็ได้ บวกลบ องค์ที่สิ้นไปเมื่อวันที่แปด เก้าสิบ ลบ ลบไปสองวัน ท่านสิ้นวันที่แปด วันที่สิบเป็นวันเพ็ญนะ วันเพ็ญเดือนหก หลวงปู่ขาวนี่วันเพ็ญเดือนหกนี่ ปีสอง สองหก เราไปไหนมาเราไป ศรีลังกามา หลวงปู่ขาว วันเพ็ญเดือนหก ฉะนั้นถึงว่าการประพฤติธรรมที่สมควรกระทำ ก็ได้นั่งใกล้ต่อ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แท้ๆ ได้บูชาธรรม บูชาพระตถาคตโดยแท้ ฉะนั้นถ้าเราทำงานของเราเนี่ย มีเวลาอยู่น้อยนิด ก็ตามทีเถอะ สมมติว่าทำสักนาทีหนึ่ง ให้จิตมันสงบสักนาทีหนึ่ง ให้มันขาดจากอารมณ์ต่างๆให้ได้สักนาทีหนึ่ง ไม่ต้องมาก เหมือนกับเราทานอาหาร เราข้าวเข้าไปคำหนึ่ง มันถูกกับธาตุขันธ์ มันไม่เผ็ดจนเกินไปมันไม่เค็มจนเกินไป มันเป็นไปกับธาตุกับขันธ์ ได้คำหนึ่งแล้วเราจะเอาคำที่สองที่สามเข้าไปไหมจนกว่ามันจะอิ่มนั่น เมื่อเราทำได้นาทีหนึ่งแล้ว สองสามนาทีต่อไปข้างหน้าจนกว่ากิเลส มันเบาบางลงไป ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันเบาบางลงไป หรือเราแยกตัวเราออกมาจาก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แยกออกจากกันเห็นได้ชัดเจน เหมือนกับน้ำกับน้ำมัน แล้วเราจะหยุด มันใช่เหรอ มันก็ต้องทำต่อไปจนกว่ามันจะสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส วิธีการทำงาน เรามาถึงวันนี้แล้วนี่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เรามาถึงวันนี้แล้วเราไม่มีศรัทธาพอที่จะทำงานให้สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสไม่ใช่แล้ว นั่น วิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ เราก็เห็นอยู่แล้วว่า ภัยพิบัติเกิดขึ้นรอบด้าน ร่างกายของเราก็กระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยหยุดนิ่งเลย เดี๋ยวก็เจ็บท้องเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดนู่นปวดนี่เห็นไหมพญามารมัน มันเตือนเราอยู่ตลอดเวลาแล้วเรายังประมาท ถ้าหากเราประมาทมันก็หมดนะ เราจะทำยังไงต่อไป เราจะต้องจัดการกับตัวของเราให้มากขึ้นไปมากขึ้นไป จนกว่าเราจะเห็นว่าเราข้ามวัฏฏะได้แน่นอน ไม่มีอะไรที่สงสัยในใจของเรานั่น ในความเกิดแก่เจ็บตายเราไม่สงสัย ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสแยกออกไปจากใจของเรา หรือใจของเราแยกออกไปจากทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เหมือนกับน้ำมันกับน้ำแยกออกจากกันได้ชัดเจนอย่างนั้นนั่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติที่สมควรกระทำ ตามแนวทางธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ดู เด็ก บัณฑิตสามเณรดูที่ตัวอย่าง เขามีศรัทธาอยากจะพิจารณากรรมฐาน เขามีศรัทธาอยากจะเรียนกรรมฐาน ประกาศไปทั่วเมืองราชคฤห์ ใครก็ตามมาสอนกรรมฐานให้หม่อมฉันให้หม่อมฉัน จะให้เอาศีรษะฝนกับกำแพงเมืองราชคฤห์จนเหลือแต่คอ หรือจะเอาให้เอาทางเท้าฝน เอาขาสองข้างนี่ฝนใส่กับกำแพงเมืองราชคฤห์ จนเหลือแต่บั้นเอว แล้วก็ถึงมาสอนกรรมฐานให้หม่อมฉันก็ยอม หรือจะให้หม่อมฉันไปกระโดดเหวทิ้งโจรซะก่อน แล้วถึงกลับขึ้นมา ฟังกรรมฐานก็เอา นู่นศรัทธาของเขา เรื่องความเป็นความตายไม่เกี่ยว กระโดดลงไปในเหวทิ้งโจรนั้นไม่ตายมีด้วยเหรอ มี ในชาติที่เขาจะเป็นพระอรหันต์นี่เขาจะต้อง ได้เป็นพระอรหันต์เสียก่อนถึงจะตาย เขาถึงกล้ากระโดดลงไปในเหว เพราะมันจะไม่ตาย ในเมื่อเขายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ พูดไปทั่วเมืองราชคฤห์ ไม่มีใครสอน พอผ่านเข้ามาในเวฬุวัน ผ่านหน้ากุฏิพระสารีบุตร พระสารีบุตรได้ยินพระสารีบุตรก็เลยว่าไอ้หนู จะพูดอะไร โอ้หม่อมฉันอยาก เรียนกรรมฐาน หม่อมฉันประกาศไปทั่วเมืองราชคฤห์แล้วไม่มีใครมาสอนหม่อมฉัน ก็เลยเข้ามานี่เลยเผื่อว่าจะมีคนสอน โอ้มานี่เดี๋ยวเราจะสอนกรรมฐานให้ เอาน้ำใส่หัวแล้วก็เอา ลูกซักมาฟอก ศีรษะแล้วบัดนี้ก็โกนหัวให้ ให้พระเณรโกนหัวให้ โกนหัวในข้างเดียว อาจารย์โกนก็เหยียบไปเหยียบมา แกก็เห็นผม ที่ร่วงลงไปใส่ดิน โอ้ผมกับดินเป็นอันเดียวกันเลยบัดนี้ โอ้ร่างกายของเรานี่ก็เป็นดินอย่างนี้เหรอ นั่นจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้เลย ปัญหาที่ว่ามันสำรวจอยู่นี่เท่านั้น ถ้ามันเข้างานก่อสร้างจริงๆแล้วเมื่อจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคแล้วนั่น มันไม่มีอะไรที่จะมาเป็นสิ่งที่ปิดบังจิตใจอีก อาสวะกิเลสก็สิ้นไปในชั่วขณะจิตหนึ่งนะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะเวลากิเลสมันสิ้น ชั่วขณะจิตหนึ่งก็คือกำมือเข้ามา เหยียดนิ้วชี้ออกไป พอเหยียดออกไปตรงแล้วก็กำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออกสิบครั้ง นั่นชื่อว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง ถ้าพูดตามภาษาปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าสิบวินาที ในสิบวินาทีนี้สามารถทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้ทั้งหมด สังโยชน์ทั้งสิบข้อ ทำลายสิ้นไปได้หมดเลย นั่น จึงได้เป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณนู่น ในชั่วขณะจิตเดียวนั่นแหละนั่น ฉะนั้นแต่การทำงานทุกวันนี้มันอยู่ในงานสำรวจ เราไม่ยอมก่อสร้าง ถ้าหากเราประกาศการก่อสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่นั่นมันมีเวลาอยู่แค่นั้น ดังนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ให้เฝ้าสังเกตตัวเอง ศรัทธามันอ่อน เราก็เพิ่มศรัทธาเข้าไป ความเพียรมันอ่อนเราก็เพิ่มความเพียรเข้าไป สติมันอ่อนแล้วก็เพิ่มสติเข้าไป สัมปชัญญะความรู้ตัวมันอ่อนก็เติมมันเข้าไป อะไรก็ตามที่มันอ่อนเราก็เติมเข้าไปเติมเข้าไป เดี๋ยวมันก็เต็มของมันเอง
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิการ่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง